ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันศุกร์ที่ 24 พฤศจิกายน 2566 มานำเสนอครับ มาตรฐานก้าวไกล ความหื่นไม่ทันหาย ความข่าวก็เข้ามาแทรก พรรคก้าวไกลยังตั้งตัวไม่ติด เพราะมีเรื่องร้ายเรื่องลบกระทบพรรคไม่เว้นวัน กรณีธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจไปพบนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรที่ฮ่องกง ช่วงที่เขาตั้งรัฐบาลกัน แล้วบอกว่า พรรคเพื่อไทยคือมิตร ประเทศไทยในอนาคตจำเป็นต้องมีพรรคการเมืองแบบเพื่อไทยและก้าวไกล เพราะเป็นพันธมิตรที่ทำให้ประเทศนี้ก้าวหน้าที่สุด และกลับมาเป็นประชาธิปไตยได้ ธนาธรเปรียบเหมือนผู้นำทางจิตวิญญาณของพรรคก้าวไกล การออกมาพูดของธนาธรในครั้งนี้ ด้อมส้มระส่ำระสายอย่างหนัก เพราะส่วนใหญ่มองเพื่อไทยเป็นศัตรูทางการเมืองไปแล้ว สมดุลในพรรคก้าวไกลจึงยังคงมีปัญหา การผละออกจากพรรคก้าวไกลจึงอยู่ในความคิดของด้อมส้มจำนวนหนึ่ง พรรคก้าวไกลต้องเผชิญทั้งปัญหาการเมืองและการมุ้ง การวิพากษ์วิจารณ์นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณที่นอนอยู่ห้อง VIP ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจอยู่ในระดับต่ำอย่างมีนัยยะสำคัญ พรรคก้าวไกลยึดอุดมการณ์คนเท่ากัน แต่ถึงเวลาปฏิบัติคนก็เหมือนนิ้วทั้งห้าจะให้ยาวเท่ากันได้อย่างไร ที่จริง เรื่องนี้มีมาตั้งแต่พรรคอนาคตใหม่ ที่ไม่เคยวิจารณ์กรณีจำนำข้าว ยุครัฐบาลยิ่งลักษณ์เลย ไม่เคยพูดถึงการคอร์รัปชันในระบอบทักษิณด้วยซ้ำ แต่พยายามอย่างแสนสาหัสที่จะจับผิดคอร์รัปชันในรัฐบาลลุงตู่ ฉะนั้น สิ่งที่ด้อมส้มยังไม่รู้และคงไม่อยากรู้นั่นคือธนาธรกับทักษิณมีสัญญาใจตั้งแต่ธนาธรเข้าสู่การเมืองใหม่ๆวันนี้ ถึงได้หลุดปากว่ายังเป็นมิตรกัน อนาคตพรรคก้าวไกลจึงต้องสู้กับความคิดตัวเองอย่างหนัก เพราะยิ่งยืนในที่สว่างนานเท่าไหร่ด้านมืดก็ปรากฏให้เห็นต่อเนื่อง อย่างที่รับทราบกัน ข่าวเฉาข่าวกามลุกลามเพราะมีความพยายามปกป้องคนผิดก่อนกลับใจลอยแพ เนื่องจากภาพพจน์พรรคเริ่มดำดิ่งลง นั่นคือความจริงที่เกิดขึ้นกับพรรคก้าวไกล พรรคที่อวดอ้างว่าตัวเองเหนือกว่าพรรคการเมืองอื่นทั้งความคิดและการกระทำ แต่สุดท้ายไม่มีอะไรต่าง แล้วก็มีเรื่องใหม่โผล่มาตอกย้ำมาตรฐานของพรรคก้าวไกลเป็นศูนย์รวมของความจอมปลอม เขาแฉกันทางโซเชียล ไล่เรียงแล้วก็ตามนี้ เพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรกำลังเป็นหนามตำอกด้อมส้ม โพสต์ภาพและข้อความดังนี้ ทุกคนคะ หนูไม่ได้ต่อต้านงาน entertain หรืองานชงเหล้า เพื่อนหนูก็ทำ แต่มันก็สุ่มเสี่ยงต่อการผิดกฎหมาย และการล่วงละเมิดทางเพศนะคะ หนูควรตกใจเรื่องไหนก่อนดีคะ พี่เล็ก ยานทิชาบัวเผื่อน แต่งตั้งสามีพี่เป็นผู้ช่วยสส ผู้ช่วยสสวงเล็บสามี ถึงเนื้อถึงตัวเด็กเอ็นเกินไปไหม หรือพี่เล็กใจกว้างร้องเพลงไป ผู้ช่วยสสก็นัวเนียเด็กเอ็นไป ถ้ามีสสและผู้ช่วยสสไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจเทาๆเหมาะสมหรือคะ เห็นภาพที่เพจนี้ออกมาโพสต์แล้วเสียวครับ มันถึงเนื้อถึงตัวเกินปกติธรรมดา ส่วนพี่เล็กยานทิชาบัวเผื่อน ก็คือสสจันทบุรีเขต3พรรคก้าวไกล ตอบโต้ทันควัน ขออนุญาตชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกรอบค่ะ เรื่องการแต่งตั้งสามีเป็นผู้ช่วยสสเล็กแต่งตั้งสามีเป็นผู้ช่วยสสจริงค่ะ ให้เขาช่วยขับรถไปประชุมสภา ขับรถไปลงพื้นที่ทำงานด้านสื่อ ถ่ายรูป รูปทุกรูปที่นำมาลงในเพจ เป็นรูปที่เขาถ่าย ทำกราฟิก ทำคลิปต่างๆ ลงในเพจ รวมถึงการประสานงานในพื้นที่ด้วย มีหน้าที่ชัดเจนค่ะ ดิฉันยืนยันว่าไม่มีเรื่องล่วงละเมิดทางเพศและธุรกิจสีเทา อย่างที่เพจพยายามจะโยงแน่นอนค่ะ เรื่องล่วงละเมิดทางเพศ ธุรกิจสีเทา พรรคก้าวไกลคงต้องตรวจสอบเอง อย่าปล่อยให้ด้อมส้มมีความรู้สึกเทาๆกับพรรคเพิ่มเติม ก็อย่างที่เห็นกัน ภาพที่ปรากฏมันดูไม่งาม พี่เล็กจะรู้สึกอย่างไรก็เป็นเรื่องของพี่เล็ก แต่พรรคก้าวไกลจะรู้สึกแบบพี่เล็กไม่ได้ เพราะเรื่องนี้ไปสะกิดแผลสสแจ้กับสสปูอัด ให้เลือดไหลซิบๆอีกครั้ง เรื่องการมุ้งก็ว่ากันไป เรื่องการเมืองก็สาหัส ตำแหน่งผู้ช่วยสสมีหน้าที่อะไร พรรคก้าวไกลไม่ใช่ไปเที่ยวชี้นิ้วด่าสสพรรคอื่น รวมทั้งสวว่าตั้งญาติมากินเงินเดือนจากภาษีประชาชน การแต่งตั้งผู้ช่วยสสมีปัญหาเรื้อรังมานาน เพราะจากสภาพความเป็นจริง มีการแต่งตั้งเครือญาติของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นผัวตั้งเมีย เมียตั้งผัว พ่อตั้งลูก พี่ตั้งน้อง เจ้านายตั้งคนขับรถ ตั้งกันโดยไม่ได้คำนึงถึงประสิทธิภาพ ไม่ได้ให้ความสำคัญเรื่องความรู้ความสามารถและศักยภาพในการปฏิบัติงาน มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าเอื้อผลประโยชน์ให้แก่สสมากกว่าที่จะเป็นการแต่งตั้งโดยผ่านการพิจารณาอย่างรอบคอบ เพื่อประโยชน์ในการทำงานของสสในฐานะฝ่ายนิติบัญญัติ ผู้ช่วยสสมีหน้าที่อะไร ซึ่งแน่นอนครับ ไม่ใช่ช่างภาพประจำตัวสสเพราะการแต่งตั้งผู้ช่วยสสต้องคำนึงถึงคุณวุฒิ เพราะการกำหนดคุณวุฒินี่เอง หน้าที่ของผู้ช่วยสสจึงต้องล้อไปกับหน้าที่สสที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญ หน้าที่จึงอยู่ในสภาเป็นหลัก วัตถุประสงค์ที่แท้จริงของการมีผู้ช่วยสสก็เพื่อเสริมสร้างการเมืองในระบอบประชาธิปไตยในระบบรัฐสภา สสถือเป็นบุคลากรสำคัญในการดำรงเกียรติภูมิของสถาบันรัฐสภา การปฏิบัติหน้าที่ในสถานะสสจึงควรมีศักยภาพและมีสมรรถภาพเพียงพอ เพื่อเป็นการส่งเสริมการปฏิบัติงานของสสให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมประเทศชาติ ไม่ใช่เอามาเป็นช่างภาพประจำตัว หรือขับรถพาไปประชุมสภา มันคนละหน้าที่กัน ประชาชนเป็นผู้จ่ายภาษีให้นักการเมืองมีเงินเดือนไปใช้จ่าย มีด้อมส้มคนไหนออกมาพูดเรื่องภาษีกูบ้างแล้วหรือยัง ถ้ายังก็อย่าลืมที่เคยแหกปากตะโกน คนเท่ากัน ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอม มานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลเพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty